ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ใต้ตาก็เข้าได้แบบใครนะคะ ชอบเป็นไมเกรนนะคะ ตรงนี้ได้หมดเลย เห็นไหมคะ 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 จากนั้นก็หน้าผากนะคะ ก็นวดขึ้นได้ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เราชอบมีร่องแก้มแล้วก็นวดขึ้น นวดขึ้น นวดขึ้น แบบนี้ได้นะคะ ส่วนคอก็นวดลง ทำซ้ำๆนะคะ ประมาณท่าหนึ่งก็นาทีหนึ่ง 10 20 30 ครั้ง แล้วแต่ใครที่ชอบความผ่อนคลายมากน้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ได้หมดเลย โอ้โห สบายมากทุกคน เนี่ยชอบ